ครับ
เดือนมีนาคมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว
ค่ะ
มันมีอาคารถล่มนะครับซึ่งเป็นอาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วย
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึงปัญหาที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมของประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนาน
ภาพรวมค่ะดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะเดือนนี้ค่ะลดลงจากเดือนที่แล้วได้ 4.95 คะแนนนะคะคะแนนที่เห็นเนี่ยไม่ได้เต็ม 5 นะคะเต็ม 10 นะคะโดยตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุดประจำเดือนนะคะคือผลงานของฝ่ายค้านนะคะตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำสุดค่ะคือเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน
ครับเต็ม 10 สิ่งที่ผมคิดว่ามันลดลงมากที่สุดในภาพรวมเนี่ยคือตัวของดัชนีการเมืองเองความรู้สึกของประชาชนเนี่ยเขาหันไปมองในเรื่องของปากท้องมากขึ้นทางผู้ประกอบการเองก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนหายไปไหนหมดเศรษฐกิจมันไม่เดินเลยนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของเงินหมื่นที่ให้กับวัยรุ่นเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังไม่เห็นอะไรนะและนี่มาเจอแผ่นดินไหวอีก
เงินหมื่น จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ค่ะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกยังไงกับการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การรับมือภัยพิบัติค่ะอาจารย์
ครับ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการป้องกันซึ่งมันก็คือการกำหนดมาตรฐานในการก่อสร้างหรือต่างๆซึ่งสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่ค้นพบเราเพิ่งทราบว่ากลุ่มผู้รับเหมาหรือนายทุนจีนเนี่ย เป็นผู้ชนะการประมูลในโครงการของภาครัฐ หลายโครงการมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเรื่องที่สองก็คือว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนคนทำอะไรไม่ถูกนะครับ
ณจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ SMS เหมือนกัน
เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะส่งมันต้องเรียกประชุมระดับชาตินะที่สำคัญคือสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชน นะครับนอกเหนือจากการที่เราซ้อมหนีไฟแล้วเนี่ยเราต้องซ้อมหนีแผ่นดินไหวด้วย
ค่ะ ช่วงที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยค่ะประเด็นต่างๆที่ทางฝ่ายค้านนำขึ้นมาอภิปรายมีหมัดฮุกหรือว่าอะไรทำให้ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกระทบกระเทือนได้บ้างไหมคะ
สิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะต้องติดตามต่อเนื่องก็คือประเด็นในเรื่องของท่านนายกเองที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นคนอภิปรายในวันแรกแล้วก็ประเด็นเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นประเด็นที่ทำให้นายกหลังๆเนี่ยต้องหลุดจากตำแหน่งมาหลายคนแล้ว
จากผลโพลเนี่ยจะเห็นเลยว่าคะแนนของฝ่ายค้านมีคะแนนเพิ่มขึ้น
ครับเพิ่มขึ้น
ส่วนของฝ่ายรัฐบาลคะแนนนายกก็ลดลงอาจารย์คิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ประชาชนมองว่าฝ่ายค้านทำคะแนนดีขึ้นดีขึ้น
คือเหมือนกับว่าเขานั่งอยู่ร่วมในใจของประชาชนนะในเรื่องของปัญหาต่างๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนมาจากใจของประชาชนนั่นแหละรัฐบาลรู้นะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของหน่วยงาน หรือการปฏิบัติที่อาจจะล่าช้านะครับไม่ทันใจกับการแก้ปัญหา